ครับ
มี
เพิ่นชื่อปู่บุตรศรีบ่ครับ
ปู่บุตรศรี
ครับผม
คนจะเอาอะไรก็ไปพึ่งตัวท่านเนี่ย
โอ้มาขอโชคขอลาภกับปู่ได้เนาะครับเนาะ
ได้คนอยากได้ดีต้องทำทาน
ครับผม
ทานศีลภาวนานี่เป็นที่พึ่งของมนุษย์
ครับ
ถ้ามีศีลมีทานมีภาวนาเมตตานี่ คำว่าเมตตาภาวนาให้ทานรักษาศีลนี่ เจริญเมตตาภาวนา รักษาศีลนี่ ให้ทานรักษาศีลนี่ ก็จะมาซึ่ง ความสุขโชคลาภทั้งหลาย
ครับ
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ที่มาของโชคลาภมันมาจากสามอย่างนี้
ครับ
ศีลสมาธิปัญญานี่
ครับ
ต้องให้จำไว้เพราะว่า ทุกอย่างเกิดมาพระเจ้าสอนแล้วว่า มัน ลาภเกิดจากการเสียสละ
ครับ
คนได้เสียสละให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่มนุษย์ คนนั้นจะ ไม่ อดอยาก ไม่ตกที่ต่ำที่ อับเฉานะจะ
ครับ
มีอยู่มีกิน ก็เหมือนหลวงตานี่นะ ทั่วนี่ขนาดนกยังให้ข้าวกินนี่
ครับ
นกหมาสองตัวนี่ให้ข้าว
ครับผม
คนเดินทางมาบิณฑบาตผม ยกให้เลยเป็นถุงเลย
ครับ
ให้โยม
ครับ
คนไหน น่าจะหิวโหย ตามถนนน่ะ
ครับ
ตามถนนที่บิณฑบาตผมทำไมยืนทำไมยืน ของให้โยม
ครับผม
โยมหน้าตาอาจจะขณะเขาแห่เต้นรำเต้นอะไรขอแผ่อะไรเจ้าพวก มาจากหนองคายอ่ะ
ครับ
ผมยังขนมแจกคน ดีดพิณดีดสีซออะไรดนตรีคนตาพิการอ่ะ
ครับ
ผมจะเอาให้คนนั่งอยู่
ปู
เซเว่นอ่ะ
ไปปลูกกันต้นไม้อยู่หน้าโรงพยาบาลหัน
ครับผม
ครับได้ปลูกจากต้นปู
ผมปลูก สาม แท่นไหม
ครับผมสามแท่น
สามแท่น ต้นนี้ไม่นับ มันมีสามแท่นสามล็อกสามล็อก
สามล็อก
พอดีเป็นสามล็อก
ประมาณจากต้นปู
ก็อาจจะ คำนวณไม่ได้หรอก
ครับ
ก็อาจจะเลยร้อยอยู่หรอก
ได้ร้อยอยู่บ่ปู
อันถ้าที่ขอโชคนี่เฮ็ดจังไดแน่ค่ะเนี่ย ตั้งนะโมก่อน
เอา เครื่องสักการะมาไว้ ธูปมีอย่างธูปจุด
ครับมีครับ
จุด
ประมาณบ่
เป็นคู่ไหม
เอา
อยู่ที่กุฏิผมไหม
นี่
มี มันมีอะไรขึ้นไปเห็นเลย ไม่อดไม่อย่างนั้น ให้ครับผมไม่ต้องเรียนไปผมลำบากไอ้คนหนุ่มไป
ครับ
เอาขึ้นมาเลยผมไม่มีอะไร
อืมค่ะ
อยู่นั่นแหละ เดี๋ยวมองไปเห็นเลย
ขอโชคน้ำปูเด้อค่ะมื้อนี้
อยู่ ธูป จะเอากี่ดอกก็เรื่องของโยม
ปูบอกว่าเอาธูปมาจุด
มันยังเพราะว่าแสงสว่างครับ
อืม
เราไม่มีเทียนเอาธูปแทน
อืม
เอาเลยอยู่
ความฝันว่าจังไดแน่ค่ะ
ปูฝันว่าจังไหนนะครับ
เดี๋ยวมัน ก็นอนหลายฝันหลายมันต้องขึ้นมาดีกว่า
ค่ะเอาความฝันนี่แหละค่ะ
เอา ก็ฝัน ฝันไปแล้ว ผมก็นอนมากฝันมาก มันไม่ค่อยฝันหรอก เอาไม่ฝันจะดีกว่า มันจะสบายใจ ถ้าฝันมันเอาที่เรามองเห็นเนี่ย
เออ
ไม่
โอ้ปู่เพิ่นให้ไปเบิ่งอยู่ต้นไม้บ่
เราฝันมัน เดี๋ยวก็ฝันเดี๋ยวก็มอง
เออ
เนาะ
เอาที่ไปจุดธูปแล้วก็อธิษฐานจากเทพ
อืม
ที่ นี่แหละเอาเลย
ค่ะโอ้ยยุ่งหลายค่ะ
เอาตรงนี้แหละ
ถูกกับบารมีบ่ถูกเป็นรถ
การของมึงเยอะ ธูปอย่างนั้นน่ะ คนเรานานๆจะมาได้มากันต่างคนต่างทำมาหากินเนาะ
อืม อธิษฐานจิตเอาซั่น
ท่านจิตเอา
ปู่ ปู่บุญศรีบ่
ปูบุญศรี
ปู่บุญศรีบุตร
บุตรสีบุต
บุตรศรีบุตรศรี
ศรีค่ะ
รสี
บุตรศรี
ค่ะเพิ่นสินิมิตให้เห็น
กับเจ้าปู่เมืองซ้าย
อืม
เป่าสกีด้วยครับ ต้องเป่าสเก อีกเชิญลูกค้าเทวดามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พนมมือด้วยครับพนมมือพนมมือไว้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมต้องน้อม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พระเทพ
ภริตวานเมตังสเมตาปทันตาอวิจิตกิตาปริตังปะนันตุ สาเกกายเมจรูเปกิริสิขรัตเดจันตะลิเควิมหาเน อีเปรัตเทจะคาเมตะรุวนาคหะเนเคหะวัตตุมิเกเตภุมมาจายันตุ เทวาชลตลาวิสเมยัคขะคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวระวะจะนังสาตะโวเมสุนันตุ ธัมมัสสาวานากาโลอายัมปทันตาธัมมัสสาวานากาโลอายัมปทันตา ธัมมัสสาวานากาโลอายัมปทันตา สาธุสาธุโพสก จบสปาวสเคกาเมเสร็จเรียบสิ้นแล้ว ขออัญเชิญเทพพระธิดามาจากที่ทั้งสี่มาจงมาสถิตที่นี่มาเป็นพยานให้กับลูกกับหลาน เมื่อนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ ขอจงพุทธเปิดธรรมะเปิดสังฆเปิดจงเปิดโชคเปิดลาภให้กับลูกกับหลานเด้อให้แดงกึ่งกึ่งกันเด้อขอสองตัว
สองโตสามโต
ล่างที่สี่ สามตัวบนสองตัวล่างขั้นเห็นสามตัวก็ให้เป็นสามตัวบนเลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ขั้นเห็นสองตัวก็ขอให้เป็นเลขกลางเด้อปู่เอ้ยลูกสาวเทวดาแม่ธรณี จงให้เห็นแดงจึงครึ่งจึงครึ่งขึ้นมาเด้อปู่เด้อสาธุสาธุสาธุ
ค่ะเบิ่งเด้อค่ะ ช่องเอาน้ำ
บาทนี้
เพิ่นก็มาเอาอยู่นี่เน้องงวดที่แล้ว 012
สิผ้าซองหมดทีเดียวเลยครับเด้อกะสีเลย เบิ่งถ้าเบิ่งผ้าซองเป็นนะครับมา FC ครับ ว่าเห็นเป็นตัวไหนก็ให้ FC ใช้วิญญาณแต่รับชมนะครับเด้อเบิ่งไปพร้อมๆกัน FC ครับ บาทนี้
บาทนี่ เอาเป็นโตเมืองเกิ่งกันแล้วพ่อไว้
เป็นตัวมันเกิ้งขึ้นแล้วบ่ป้าตัวเคยเห็นแล้วเนาะบัดเนาะ
นั่นดิ
ผมสงสารเนี่ย
เอา
ผมสงสารคนที่ บ่มี
FC
อยู่มีกิน
เอาผู้กาได้เอาน้ำผลไม้รากไม้พร้อมกับน้ำ ผลไม้มานำถวายเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลูกาเทวดาแม่ธรณี
ให้กล้วยๆเลย
ให้กล้วยๆเด้อครับเอาให้เห็นสามตัวแดงจึงๆนะครับ
กล้วยๆเลยอย่าพลาด ให้ได้กล้วยๆให้กล้วยๆเลย
เห็นตัวใดค่ะพ่อไว้
เห็นอยู่นี่
โอ้ค่ะเป็นตะยานเนาะค่ะ
ให้ได้กล้วยๆโลด
แดงจึงๆอยู่บ้านนี่ FC เอ้ยเบิ่งเอาเด้อครับเด้อตัวใดก็ได้นะครับ
ให้ได้แบบง่ายๆแบบกล้วย ที่สมชื่อว่าพอสบายพระรวยเนี่ยนะ
ครับ ครับขอบคุณหลายๆครับ เห็นแล้วครับเป็นเลข บ่เป็น17ดิ
ตั้งนี่ก็เห็น
517บ่
เออเห็น ตั้งนี่ก็เห็น77เนี่ย
77กับ17ก็ตัวเดียวแหละแม่
ตัวเดียวกันปู่ว่า
เลข7กับเลข1ตัวเดียวกัน
เห็นเป็น517ด้วยครับ FC
มองนี้มาเป็น
517
ทุกคนนะครับเด้อ
517
เบิ่งเอานะครับเนาะ
17กับ77ก็คือกันล่ะ
ตัวใดว่าที่517
ทางนี้เห็น
77ด้วย77 77ด้วย
เบิ่งนะครับเนาะ
77 17ด้วย
เห็นชัดเจนเนาะครับเนาะ
โอ้ทางนี้
เบิ่งทราบที่ทั้งหมดเห็นตัวใดเนาะ
25
เห็น25บ่
แม่น
อันนี้เห็นเป็น17
25กับ77
เอาตัวใกล้เคียงกันเพราะว่า1กับ7ตัวเดียวกันครับ FC ครับ
เลข1กับ7เลขเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
โศกเนาะค่ะปู่
แม่น
เพิ่นให้โศกคักเนาะ
ปู่บุตรศรี
ปูบุตรศรี
กับปู่เมืองซ้าย
กับปูเมืองทรายนะครับเด้อเพิ่นอยู่เนี่ยครับ FC ครับ
72นี่แดงครึ่งครึ่งอยู่ 72
แดงครึ่งๆอยู่ทั้งพ่อกับแดงครึ่งๆอยู่
เออ72
ก็เลยบ่อยากอันนั้นเอาให้ 72บ่
เห็นบ่
อันนี้เห็น7 17แดงครึ่งๆอยู่
แต่17มันคือเก่า
คือเก่าเนาะ
รักเจ็ดมาเนาะ
17 7 1 2 7 7 2
ครับ FC สรุปตัวเลข FC ได้บัดนี้
ค่ะ
บ่ออก
คิดเอา
ค่ะ517772572ค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็มาขอโชคขอลาภที่นี่ได้เป็นประจำมื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้อง ค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะมื้อนี้ก็พามาขอโชคขอลาภงวดที่แล้วสามตัวแตกเนาะค่ะ517772572ค่ะ มาขอเอาอยู่พุ่มปูเนาะค่ะมื้อนี้
ปู่บุตรศรี
ค่ะเพิ่น
เมืองซ้าย
ศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะเพิ่นคุ้มครองให้ถือให้หมาเด้อปู่เอ้ย ให้ไม่โชคไม่หมาให้ร่ำให้รวย ทางช่องก็เสนอไว้เป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ค่ะเมื่อนี้ก็ขอขอบคุณปู่หลายๆเด้อค่ะที่อนุญาตให้เขามาถ่ายทำในภูมิปู่บุญศรีเนาะค่ะปู่
สาธุสาธุ จูบุตรศรี
บุตรศรีบ่ค่ะ
บุตรศรีบุตรศรีเจ้าปู่เมือง
โอ
เจ้าปู่บุตร้ศรีเจ้าปู่เมืองไทย
ค่ะเอาขอบคุณได้หลายที่เพิ่นอนุญาตให้มาเขามาในสถานที่แห่งนี้เนาะค่ะ ให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยค่ะ
สาธุ